สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อที่ว่า จบแล้วจบไปทุกอย่างมันคืออดีต ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม หรือไปทำงานที่ไหนก็ตาม เราหลีกหนีไม่พ้นที่จะต้องเจอเรื่องที่จะต้องขัดแย้งกัน หรือว่ามองเห็นไม่ตรงกัน หรือมีปัญหาซึ่งกันและกันกับเพื่อนร่วมงาน กับหุ้นส่วน กับพี่น้อง กับเพื่อนฝูง กับคนรู้จัก ไม่ว่ากิจกรรมที่เราไปทำจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตาม จะเป็นเรื่องธุรกิจ เป็นเรื่องช่วยเหลือสังคม เป็นเรื่อง กีฬาส่วนตัว หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดความไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินออกจากจุดนั้นมาแล้ว อย่างเช่น ถ้าเราไปทำงานที่บริษัทใดก็ตาม เกิดความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงาน กับลูกน้อง กับเจ้านาย หรือกับ ใครก็ตามเนี่ย วันที่เราเดินออกจากที่นั่นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ เมื่อหันหลังเดินออกมาแล้ว จงลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะจดจำก็ควรเลือกจดจำเฉพาะสิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่ดีก็ควรลืมซะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้ว มันคืออดีต แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย บางคน อาจจะไม่ยอมลืม อาจจะจดจำ สิ่งที่ไม่ดีเอาไปด้วย มันเกิดความ อึดอัดคับแค้นอยู่ในใจ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับเรา นั่นแปลว่าเราทำร้ายตัวเราเอง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจบไปแล้ว แต่เราเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาทำร้ายตัวเราด้วยการรีรัน หรือเอามาคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกครั้งที่เราคิด เราก็จะเจ็บ เราก็จะปวด เราก็จะรู้สึกไม่ดี แต่เราก็ไม่รู้จักหยุดคิด นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักจบแล้วจบไป แต่หากว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม เมื่อเราหันหลังแล้วเดินออกมาแล้ว แล้วเราลืมทุกอย่างทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่น เราไม่จดจำมันอีก เราก็จะไม่มีความเจ็บปวด เพราะเราไม่เคยนึกถึงมันอีก เพราะมันคืออดีตผ่านแล้วผ่านเลย เราก็จะมีความสุขกับชีวิตในวันข้างหน้า หรือชีวิตในปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ ดังนั้นอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับว่า เมื่อหันหลังเดินออกจากที่ไหนมาแล้ว ถ้าจะจำก็จงเลือกจำแต่สิ่งดีๆ เพราะมันจะทำให้เรามีความสุข มีรอยยิ้มทุกครั้งที่นึกถึง เรื่องที่ไม่ดีลืมให้หมด แล้วก็บอกกับตัวเองว่าทุกอย่างมันคืออดีต จบแล้วจบไป อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการเอาเรื่องในอดีต มาย้ำคิดย้ำทำ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ